อะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย คือมันไม่ใช่ของเรา Miss Universe ไม่ใช่ของเรา อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องของธุรกิจ
ทำไมพี่ปุ้ยไม่สามารถจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบล้านห้าปีแบบที่เขาได้ไป
ถ้าทำแล้วเนี่ยเราต้องเหนื่อยหนักเครียดแล้วเข้าเนื้อเพื่อ
หลายคนก็บอกว่าอ้าวก็พี่ปุ้ยก็ไปแย่งคุณแดงมาเหมือนกันนี่
คำว่าแย่งคืออะไร
คุณแอนโทรบอกพี่ปุ้ยไหมในฐานะมิตรที่เคยดิวกัน
คืออันนี้จะบอกไม่รู้เนี่ยมันก็จะแปลก มันไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม MUT ในยุคของ TPN ที่พี่ปุ้ยส่งไม่อายใครแคร์ไหมกับการที่เราเคยอยู่เบอร์หนึ่ง
เลเจนด์เกิดขึ้นได้เสมอ
ในเมื่อปุ้ยไม่ได้ MUT ห้าปีก็จัดรอบ final อีกทีสิคะ จากนี้ไปพี่ปุ้ยทำอะไรต่อ
เรือธงมันไม่ต้องมีลำเดียว ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้น ทุกอย่างมีการเติบโต
อืม
ทุกเวทีมันมีบริบทของตัวเองจงอย่าปิดกั้นสิ่งใหม่ๆ
อืม จะปล่อยโอปอไปอำลามงบนเวทีพี่ณวัฒน์ไหมคะ กับพี่ณวัฒน์อะทะเลาะอะไรกันนะ ทุกคนขา คนนี้ต้องถึงบอยเป็นคนเดียวที่อยากจะสัมภาษณ์และมุ่งมั่นกับการติดต่อ เขาก็ไม่รับนัดเลยจนวันหนึ่งเขารับนัดฉันขึ้นมาเพราะว่าฉันก็บังคับเขาและวันนี้นั่งตรงนี้ เปิดตัวกันไปเลยนะคะพี่ปุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมัยก่อนจะเรียกปุ้ย MUT วันนี้เรียกปุ้ย MUT ไม่ได้
ต้องเป็นปุ้ย TPN
ต้องเป็น TPN แล้วเหรอ
TPN Global
เหรอ
เออ
หลังจากรู้ว่าตัวเองไม่ได้ลิขสิทธิ์ในการประกวด
ใช่ใช่
หลับไหมหลับสนิทไหม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าหลับสนิทไหมหลับสนิท เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย
อ้าวรู้มาก่อนเหรอพี่ปุ้ย
รู้ค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการคุยกัน มีการประชุมกัน อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องของธุรกิจ คืออันนี้จะบอกไม่รู้เนี่ยมันก็จะแปลกนะคะ
อ่า
โดยมารยาทเนี่ยมันต้องรู้ แล้วเราก็รู้ เขาก็บอกเรา คืออย่างนี้ เขาไม่ได้มาบอกเราตรงๆว่า เออ ทาง เอ็ม ยู โอ ไม่ได้มาแจ้งเราว่า เอ้ย ยู ไม่ได้นะ
อืม
เราได้มีการประชุมกันว่า เราไหวที่เท่าไหร่ อย่างที่เคยบอกไปว่าในการทำเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แล้วเราทำมาเรารู้ว่าเรามีต้นทุนอะไรยังไงเนาะ
อ่าประสบการณ์ที่ผ่านมาห้าปีเรารู้ว่าเราจะสู้ได้ถึง limit ตัวเลขเท่าไหร่
ใช่เรารู้เรารู้ใช่ ใช่แล้วเราต้องสบายทีเนี้ย ถ้าทำแล้วเนี่ยเราต้องเหนื่อยหนัก แล้วก็เครียด
อืม
หรือทำแล้วเข้าเนื้อ เพื่อ
ที่เขาเมาส์กันว่า
อืม
ปุ้ย TPN จ่ายเพื่อจะซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand
อ่า
ในราคาแค่ไม่เกิน สองแสน เหรียญนี่เรื่องจริง
เราบอกเองเรื่องจริงค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราเดิมทีเราจะจ่ายอยู่ที่ปีสมัยตอนพอล่าเนาะมันก็จะไต่ระดับมาเป็นเจ็ดหมื่น
เอาเรื่องจริง
เจ็ดหมื่นห้าแต่ละปีมันก็ขึ้นอ่ะจะเป็นขั้นหกหมื่นห้า
เหรอ
อีกปีเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ยแล้วก็มาอ่ามาสูงสุดก็คือแสนก็แสนมาตลอด
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาเราก็มีคอสแค่นี้แล้วประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเราจ่ายลิขสิทธิ์ถ้าเทียบกับฟิลิปปินส์เวเน
ใช่ พอๆกัน
มหาอำนาจนางงามอะไรเงี้ย
ก็ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนอำหรือเปล่าทุกคนเป็นเพื่อนกันเนาะ
รู้จักกันหมด
รู้จักกันหมดค่ะก็แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเราก็ไม่อยากจะไปพาดพิงประเทศอื่นเนาะเอาเป็นว่าของเราอะเราไหวที่แค่เนี้ย
ของเราแพงสุดในบรรดา อิทธิพลนางงามประเทศคู่แข่งไหม
ไม่ทราบเลยแต่เท่าที่
เช็คเช็คอ่ะ
พูดกันเราไปเช็คเราเมากันก็จะประมาณแบบนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจ่ายกันเท่าไหร่
เมาเมากัน อ๋อแปลว่าเราก็สูงอยู่
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้พี่ปุ้ยก็บอกว่าเราจะ limit ได้แค่สองแสนเหรียญ
มันเป็นธรรมชาติในการ offer ราคาเป็นพี่ปุ้ยใครให้เยอะก็ต้องเอาคนนั้นถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อืม อืม ถามตรงๆคุณแอนโทรบอกพี่ปุ้ยไหมในฐานะมิตรที่เคยดิวกัน
เขาไม่ได้โทรบอกเราไปเจอกันก่อนโอ้เจอกันหลายครั้งเพื่อจะไปดูว่าเราจะทำอะไรด้วยกัน อะไรยังไงมีการประชุมกัน
อ๋อก็คือการการจะต่อสัญญาลิขสิทธิ์ต่อเนี่ยเราก็คุยกับคุณแอนนี่แหละ
คุยคุยค่ะก็บอกคือคือไม่ใช่ว่าเขาไม่บอกอะไรเราหรืออะไรเขาก็เราบอกไปเลยว่าเราไหวที่ตรงนี้
อืม อืมอืมอืม
ทำ proposal เข้าไปเลยเขียนไปเลยว่าเราจะทำอะไรให้บ้างตึ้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 งอันนี้ก็เป็นหลักการปกติเพราะฉะนั้นใครที่
อืม
offer ได้เยอะได้ดีลที่ดีต้องเอาอันนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติ
แปลว่าพี่ปุ้ยเข้าใจในสิ่งที่คุณแอนตัดสินใจ
ใช่เป็นนี่เป็นถ้าเป็นองค์กรเป็นก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ไม่ นี่นะคะ congratulation ไปนางก็นะ
นี่คืออะไรคอนเกสว่าคุณแอน
<laughs> ใช่นางก็จ้าแม่ขอบคุณมาก
อ๋อเขาเรียกพี่ปุ้ยว่าแม่เหรอคุณแอนอ่ะ
ไม่เขาส่งติ๊กเกอร์ส่งติ๊กเกอร์
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรจะต้องทะเลาะกันนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องความแฟร์ทางธุรกิจ
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี่ไงไม่ไม่เนี่ย congratulation เนี่ยเขาก็อ่า
อ๋อก็หมายความว่าเราก็คุยกันอยู่ด้วยด้วยไมตรีที่ดี่
ใช ใช่
พอลล่าโทรมาไหม
พอล่าไม่ได้โทรคือสิ่งหนึ่งเนาะอันนี้พูดไม่ต้องสตอ คือพอเราทำมาก่อน เรารักใน MU ใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องรีบแสดงความยินดีกับคนที่เขาได้
อ่า
นี่มารยาทแล้วฉันก็บอกลูกสาวทั้งหลายว่า โอปอ congratulation หรือยังแอนโทเนียก็ทุกคนก็ congratulation เพราะ ยังไงเธอก็คือ MUT
อันนั้นปั้นแต่งคำหรือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า
เธอว่าจะคนตอแหลหรือเปล่าล่ะเออ
ไม่พี่ปุ้ยไม่ตอแหลพี่ปุ้ยจริงใจกับหนูตลอด
นั่นแหละ พาร่านี่ดีนะ mindset ดีเขาก็บอกว่าที่ผ่านมา you ทำดีมากแล้วก็ you ก็เป็น legend ให้โลกนี้จำปุ้ย TPN
MUT ในยุคของ TPN ที่พี่ปุ้ยส่ง
ใช่
ตัวแทนสาวนามของไทยไปไม่อายใคร จะถามว่าวันที่กว่าเราจะได้ Miss Universe ลิขสิทธิ์ณเวลาในอดีตห้า
อืมอืมอืม
ปีที่เราครองมา
อืม
มันยากไหมกับคุณพอลล่าที่ตอนนั้นยังเป็นเบอร์หนึ่ง
ไม่ยากเลยไม่ไม่ไม่ยาก
หลายคนก็บอกว่า อ้าวก็พี่ปุ้ยก็ไปแย่งคุณแดงมาเหมือนกันนี่
คำว่าแย่งคืออะไรพี่ปุ้ยถูก offer ให้เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตอนนั้นพี่ปุ้ยไม่ดูนางงามไม่ไม่รู้จักนางงามเลยว่า you ช่วยเป็นเจ้าภาพให้ I หน่อยนะ I ให้ลิขสิทธิ์อยู่เลยหกปีห้าบวกหนึ่ง
ถ้าเป็นเจ้าภาพได้
อืม อืม
เพราะอะไร เพราะว่าคนไม่ค่อยอยากจะเป็นเจ้าภาพใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นตอนนั้นคิดว่าการเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะเพราะ
อืม
MU เขาก็มี pattern ของเขาที่สง่างามเพื่อนกันก็เป็นผู้ใหญ่ใน รัฐบาลเนาะเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักบอกว่าเฮ้ยปุ้ยมาทำไหมเนี่ยเพราะว่าเจ้าเก่าเขาโดน
ค่ะ
terminate สัญญาไปแล้วไม่รู้จะใครมาทำเพราะว่าเนี่ยพวกพี่ก็ออกทีวีไปแล้ว ซี เอ็น เอ็น ประกาศ
อืม
ประกาศไปหมดแล้วว่า
ว่าเป็นเจ้าภาพอะเหรอ
ถูกทีนี้มันก็แน่นอนบริษัทเขาถ้าเราจ่ายค่าลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ เขาก็ต้อง terminate ก็คือยุติไม่ให้เราเป็นเจ้าภาพ
อืม อืม
คือตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำเริ่มเรียนรู้เริ่มอะไรปีนั้นยังงงๆด้วยซ้ำไป
แสดงว่าเข้ามาด้วยการจับพลัดจับผลูเหมือนกัน
จับใช้คำนี้เลยจับพลัดจับผลูเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆพี่ปุ้ยตื่นมาพอล่า
อืม
ฉันอยากจะทำ
คือผีผลักเหรอคะ
ผีผลัก
เหรอ
แต่เราก็มีผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออยู่แล้วที่มาช่วย
ค่ะ
support ในการทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่อง finance ในเรื่องการมาร่วมทุนเพราะฉะนั้นเราก็อุ่นใจพอพอเราทำปีสองพันสิบแปดแล้วเนี่ยก็ทำให้เราได้ลิขสิทธิ์มา จริงๆเรามองว่า production เนี่ยในประเทศไทยเก่งนะ
ค่ะ
บริษัทที่ทำแล้วผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ที่เขาทำเนี่ยเขาก็มืออาชีพเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะไม่ดี
อืม มาถึงคำถามที่ฉันอยากจะถาม ในเมื่อปุ้ยไม่ได้ MUT ห้า ปี ก็จัดรอบ final อีกทีสิคะ เบิ้ลสองไปเลยหลังจากคราวที่แล้วทำให้ไทยมีหน้ามีตากับการ โอ้สวยงามมาแล้วอะเอาไหมอะ
ไม่เอาเพราะว่าเรารู้ว่ามันภาระเยอะมาก
ทำไมอะ ที่ซื้อลิขสิทธิ์บวกกับค่า
ตอนนั้นค่าลิขสิทธิ์หกล้านเหรียญ
ประมาณสองร้อยล้านไม่บวก production ที่จะต้องมาอิมพงอิมแพคอีกเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืม เราใช้เงินประมาณถ้าจะไม่ผิดนะประมาณสามร้อยห้าสิบ
เอาเงินจากไหน
มันไปแพงที่ค่าลิขสิทธิ์
เอาเงินจากไหนสามร้อยห้าสิบ
ตอนนั้นพี่ปุ้ยหาเงินสดๆได้ก็ร้อยกว่าแล้วก็ขายตั๋วตั๋วได้เยอะนะแต่ก็ขาดทุนขาดทุนเป็นร้อย
โลโลโล ขาดทุนยอมทำไมเป็นร้อยล้าน
ก็ตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่าด้วยเวลาสองเดือนเรามีเวลาจัดสองเดือนเรารู้ตุลา
อืม
งานมันธันวาใช่ไหม
ค่ะ
จำได้เลยสิบเจ็ดธันวา คือเวลากันนั้นวิ่งหาเงินกันหน้ามืดแต่ถามว่า ถ้าเราย้อนกลับไปจะทำไหมสมมติเราไม่รู้ว่าขาดทุนเราจะทำเพราะว่ามันก็ได้ประสบการณ์ดีๆได้สิ่งดีๆได้ทำอะไรดีๆที่เราชอบเลยมาต่อเนื่องมา
อืม
จนถึงหกปีเออ
อืม หกปี
หกปีนี่ไม่ขาดทุน
เป็นเป็นเจ้าแม่ เอ็ม ยูทีมาหกปีณวันแรกที่เข้ามาสู่วงการนี้กับการเป็นเจ้าภาพจัดการ
ไม่ขาดทุนอ่า ใช่
ประกวดรอบสุดท้าย
ใช่แต่เราก็ไม่คิดเราเป็นเจ้าแม่นะเราก็คิดว่าเราทำด้วยความ
ไม่เธอไม่ต้องคิดฉันพูดไง แล้วบวกอีกหกปีที่หาเด็กนางงามเก่งๆทั้งหลายระดับท็อปทั้งนั้น
เออ อืม
เข้าไปสู่เวทีไปยืนเนาะนะ แอนโทเนียเงี้ยไปยืนสองเงี้ยอแมนด้าเข้า top สิบไหนจะมีไอ้เจ้าล่าสุดอีกใช่ไหมน้องโอปอ
ใช่ โอ้โห โอปอแอนนาเสือถึงไม่เข้าแต่ก็โอ้โห
แอนนาเสือก็เป็นประเด็
Talk of the Town ของเมืองนอกด้วยนะคะ
น ใช่ก็หลายคน
อืมอืม
ฟ้าใสด้วยไง
เออฟ้าใสเขาก็
ฟ้าใสก็เป็นลูกรักคนหนึ่งคนแรก
เข้าปุ๊บ top ห้าอ่ะเขาก็เก่งเออ
top ห้า เขาเก่งเขาเก่งวันนั้นไปเจอที่งานเปิดตัว MUT ของพี่ณวัฒน์เขาก็ไปร่วมงานเขาก็ยังสวยอยู่นะ
เออ เออเออ สวย
อ่า
คนเป็น queen เขาก็คือ queen นั่นแหละไม่ว่าจะใคร
เออ อืม หนูถามพี่แบบตรงไปตรงมาหลังจากนี้ น้องๆอยู่กับพี่ในสัญญาทำอะไรได้บ้าง
ก็ทำตามทำงานตามปกติของพี่สัญญาสั้นสามปีเขาไม่ได้ติดสัญญากับ MUT เขาติดสัญญากับ
ที พี เอ็น
ถูกต้อง เขาก็ยังมีงานเนี่ยนี่นี่ก็ไม่อยู่ไปใบขาด
น้อง
น้องแอนนาเสือมีงานเข้ามาตลอดทำพิธีกรเวิร์กพอยท์ทำนู่นนี่นั่นแอนโทเนียก็งานบึม
อืม
โอปอก็สุดๆถ่ายโฆษณาใหญ่ๆไปสองตัว
อืม จะปล่อยโอปอไปอำลามงบนเวทีพี่ณวัฒน์ไหมคะ
ถ้าถามว่าปล่อยไหมเราไม่เคยกักเรามองว่า เขาก็คือ MUT เออแต่จะมาถามมันไม่ไม่ใช่ปล่อยอ่ะพี่ไม่ได้
ไม่พี่ยินดีใช่ไหมถ้าเขาจะเอาให้น้อง
ยินดียินดีเขาก็คือ MUT เออตอนฟ้าใสก็มามอบมงมาอำลา
อืม อืมอืม
เพราะเขาคือ MUT เพราะเขาคือ
อืม
Miss Universe Thailand
อืม
เราต้องแยกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานสำหรับพี่นะ
อืม จากนี้ไปพี่ปุ้ยทำอะไรต่อ
เยอะมาก
หลายๆคนก็มองว่าพี่ปุ้ยไม่มีลิขสิทธิ์ที่เป็นแบบ เรือธงไม่ได้มีลิขสิทธิ์อันดับหนึ่ง
อืม เรือธงมันไม่ต้องมีลำเดียว ก่อนอื่นเนี่ยพี่ปุ้ยบอกเด็กๆทุกคนพวกเรารักในการทำ Miss Universe เป็นอะไรที่เรา รักอะ ถูกไหม
อืม
แต่อย่าลืมมันเป็นเรื่องธรรมดาเราสอนเด็กๆทุกคน Miss Universe ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจเมื่อหมดซีซั่นก็ bid กันต่อถ้าไม่มีใคร
อืม
bid ได้สูงเราก็ได้ใครเขาสูงกว่าเรา condition ดีกว่าเราทุกอย่างเขาก็ต้องได้มันคือ business run
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ร้อยแปดสิบล้าน แล้วเราสองแสนมันธรรมดามากอืม
ค่ะ อืมทำไมพี่ปุ้ยไม่สามารถจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบล้านห้าปีแบบที่เขาได้ไป
ถามว่าทำได้ไหมอ่ะทำจริงมันทำได้นะแต่เราอาจจะไม่เก่ง
ไม่ใช่ทางไหม
ไม่ใช่ทางเพราะว่าเราอาจจะขายของไม่ได้เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าถ้าเราเหนื่อยเกินไปเนี่ยก็อย่าทำ
อืม อืม
และที่สำคัญเนี่ยเรามีธงของเราอย่างที่เมื่อกี้น้องบอยบอกว่าเรือธง
อืม
เรือธงของพี่ปุ้ยมีหลายลำที่อยู่ในมือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมที่สอนลูกทุกคนว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยคือมันไม่ใช่ของเรา
อืม ที่พี่ปุ้ยบอกเรือธงในชีวิตฉันไม่ได้มี MUT เรือเดียว
อืม
มีเรืออื่นๆอีกมีอะไรบ้างเล่าหน่อยเล่านิดนึง
ก็อันที่คนรู้ๆอยู่แล้วเนาะก็ Mister Global อ่าอันนี้เราซื้อประกวดไปแล้วแล้ว
มิสเตอร์โกลบอลที่ประกวดไปละ และเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของทั้งไทยและของ
ระดับแบบว่า global เลย
Global เลยแล้วก็มีเรือธงที่สองแต่อันนี้ขออนุญาตอุบไว้ก่อนใช่
อะไรอะผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
ผู้หญิงสิ
ส่วนที่ไปซื้อลิขสิทธิ์คนอื่นเข้ามาตอนนี้ก็คือคอสโมแน่ๆ
อ่า แน่ๆที่เป็นถือเป็นเวทีใหญ่นะคะแล้วก็มีของตัวเองที่เราทำคือ ยู ไอ ยู สำหรับ แอล จี บี ที ทั้งหลายก็
อาจจะมีอีก
เออมีมีแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ
สนุกสนุก
แอล จี บี ที ดีแล้วก็มี Next You Next You ก็คือเด็กๆรุ่นจิ๋วๆเนี่ย
แต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ MUT ที่ที่ไม่เกี่ยวไม่ผูกกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
โอ้ก็หลายเวทีอยู่นะ
ใช่แล้วก็มีนางสาวไทยที่เพิ่งประชุมนางสาวไทยนางสาวไทยก็เป็นเวทีที่เก่าแก่ที่เราก็ได้รับสิทธิ์เราก็มีความคิดว่าเวทีที่อยู่ในมือของเราอย่างเช่นเวทีนางสาวไทย
อืม
เราก็อยากจะพลิกตรงนี้ว่านางสาวไทยควรจะต้องเป็นผู้หญิงที่กล้าที่จะ stand up ขึ้นมาแล้ว
อื ม
I want to show something from my mind from my brain in this point in อย่างเงี้ย
อ่าก็แปลว่าพี่ปุ้ยจะเอานางสาวไทยไปประกวดมิสคอสโม
ใช่คิดว่าอย่างนั้น
จะไม่มีมิสคอสโมไทยแลนด์
นางสาวไทยทันทีที่คาดสายสะพายมงกุฎลงปั๊บถ่ายรูปเสร็จปุ๊บคาดสายสะพาย Miss Cosmo Thailand ไปประกวดเวทีระดับโลกคือ
มิสคอสโม
ชัดเจน
แล้วบนเวทีของนางสาวไทยก็จะแซ่บแบบมิสคอสโมไหม
ต้องแซ่บเพราะเวลาคุณไปที่ไหนคุณแบกสายสะพายไทยแลนด์เนี่ยคุณต้องเป็นตัวแทนท่องเที่ยวเป็นตัวแทนวัฒนธรรมคุณต้องเป็นสาวสมัยใหม่อะคอสโมเขาก็มีความเป็นนักดีเบตเป็นผู้หญิงที่ดีเบตเป็นผู้หญิงที่มีคลังสมองเยอะแยะแล้วต้องเป็นคนที่รู้เรื่องราวของ
ค่ะ
sustainable รู้เรื่องราวของ culture ของตัวเองอย่างชัดเจนอ่ะ
เอาก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Miss Universe ดิคุณพอลล่าก็ทำซ้ำหรือเปล่าล่ะ
แต่เขาก็มีรูปแบบไงรอบ final เขายืนดีเบตกันฟาดกันเลยสองคน
ดีเบตกัน
เวลาจับจับมือนะ
โอ้โห
แตกต่างไหม
ต่างเออมันว่ะ
เปิดดูยายมุกไทยแลนด์มันทำให้เวทีนี้กระหึ่มแล้วผู้หญิงแม่งจับไมค์เล่นดีเบตกันอะแต่ฉันว่าแล้วแล้วเวลาดีเบตมันสวยงามมากคือไม่ใช่หน้าดำคร่ำเครียดนะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอถามหน่อยแล้วพี่ปุ้ยก็ต้องหนักขึ้นไปสิจะต้องหาผู้หญิงที่ต้องไปดีเบตแบบนั้นบนเวทีอ่ะ
เออ ก็นี่ไงชอบอันอันนี้สำหรับ Cosmo Thailand เนาะ
อ่ะ Miss World เอาไหมมิสเวิร์
Miss World ก็ก็ชอบดูนะแต่ว่า
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาล้นมือแล้ว
<laughs> แคร์ไหมกับการที่เราเคยอยู่เบอร์หนึ่งและเราไปขึ้นเวทีใหม่ สิ่งที่สังคมหรือสิ่งที่คนมองอ่ะพี่ปุ้ยก็คือ
เขามองว่าไง
คู่แข่ง แข่งกันเธอจะทำได้ดีเท่าเขาไหมเขาจะทำได้ดีเท่าเธอไหมพี่ปุ้ยมองตรงนี้ยังไง
พี่ปุ้ยมองว่าทุกแพลตฟอร์มของการประกวดนางงาม จะบอกมันคู่แข่งก็ใช่แต่สำหรับพี่ปุ้ยอย่าไปแข่งอะไรกับตำนานของ Miss Universe พี่ปุ้ยยังคงให้เขาเป็น ranking ที่ forever ไม่ต้องเทียบกับใครเลยเราต้องให้เกียรติในความเป็น
อืม
legend เขานะ
เออ
เขาเจ็ดสิบสามปีแล้ว
อ่าจะเป็นสิบสี่ที่บ้านเรานี่
ถูกเจ็ดสิบสี่มันจะร้อยปีแล้วนะแต่นั่นคือความเป็น
อืม อืม
legend แต่ยุคสมัยนี้ที่บอกว่าไม่เป็นคู่แข่งเพราะอะไร legend เกิดขึ้นได้เสมอ
อืม
เมื่อก่อนนี้ คนจะดังเนี่ยโอ้โหใช่ไหมน้องบอย
อ่า
มันใช้เวลาแรมเดือนแรมปีแรมสิบปีแรมยี่สิบปี
อ่าต้องปั้นกันหน้าดู
เดี๋ยวนี้เหรอน้องบอยก็น้องบอยเปิดเพจวันเดียวเป็นล้าน
ไม่ขนาดนั้น
คุณ คุณจะจ้างยังไงอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้น
ขนาดนั้นเพราะดิฉันก็เข้าไปกด
<laughs>
ตามที่คุณบอกให้ follow
หนูว่าไม่จะไม่ถามแต่หนูขออนุญาตถาม พี่ปุ้ยตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้พี่ปุ้ยจะตอบยังไงก็ได้
ว่า อืม
กับพี่ณวัฒน์อ่ะก็เรียนมัธยมโรงเรียนเดียวกันน่ะ อยู่ในวงการเดียวกัน
แต่ไม่เคย
ทะเลาะอะไรกันน่ะ
ไม่ทะเลาะพี่ปุ้ยไม่เคยมี
ดูมันเหมือนมีปัญหาระหว่างณวัฒน์แม่ปุ้ยแม่ปุ้ยณวัฒน์
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะโดยจริงเนี่ย สามารถหาหลักฐานมาได้เลยว่าเราไม่เคยว่าอะไรเขาเลยเราพูดบอยจะรู้ สื่อจะรู้เวลามาถามเนี่ยบางทีสื่อก็จะมีวิธีถามเราจะบอกตลอดว่า
อืม
ทุกเวทีมันมีคุณค่า เราไม่เคยเหยียดหยามดูถูกเขาไม่มีอะไรให้มาดูถูก แล้วพี่เขาก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่บากบั่น ตามที่เขาเล่าอ่ะ เขาเริ่มจากศูนย์มาเลยนะใช้เวลาบ่มเพาะเป็นสิบสิบปีผ่านเส้นทางของการต่อสู้จนวันนี้เขาเข้าตลาด แล้วจะไปไปว่าเขาอะไรล่ะ
อืม
นั่นคือแบบอย่างที่ดี
คือตรงนี้เราพูดกันตรงเนี้ยพี่ปุ้ยพูดสวยเพราะพี่ปุ้ยเป็นนางงามข้างหน้าพูดแบบนี้ข้างหลังไม่เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่ ก็ใครที่อยู่เบื้องหลังเอ่อมีหลักฐานว่าฉันพูดถึงเขาไม่ดีก็เอามาได้ค่ะ
โอ้ ก็คือพี่ปุ้ยก็ยืนยันว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีไม่มีค่ะเพราะว่าแล้วเวลาใครมาถามเราจะบอกเสมอว่า ทุกเวทีมันมีบริบทของตัวเอง
อืมอืม
อ่ะยิ่งฟังอย่างเงี้ย พี่เขาก็ชัดเจนอ่ะมิสแกรนด์คือ entertainment
อ่า
MUT คือ
อิริแกน
เออเขาก็มีมุมของเขาว่าเอ่อนี่เห็นไหมบริบทก็ต่างกันเออ
ถูกเขาก็ ใช อืม พี่ณวัฒน์กับคุณแอนเขายังจูบปากกันได้หลังจากที่มีคลิปก่อนหน้านี้
เออ
ก็สักวันหนึ่งพี่ปุ้ยก็อาจจะไปร่วมงานกับ MUT กับพี่ณวัฒน์ไป congratulation เขาได้นี่คะ
พี่คองเกตไปแล้วไงเออ
พี่โอเคไปแล้ว
เออพี่ไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหากับใครเลย
แปลว่าถ้าทางฝั่งพี่ณวัฒน์อยากเอาน้องโอปอไปปิดมอบมงส่งต่อ
พวก ไม่พี่ไม่มีปัญหาเพราะเขาก็คือ MUT แต่ทีนี้พี่อาจจะคิดว่าชนวนที่มันปะทุคือบางทีแฟนคลับหรือที่เราเรียกกันว่าติ่ง
อืม <laughs> คือติ่งบางทีก็อาจจะเขี่ยจนทำให้เจ้าของเวทีหรือคนอ่านเขามองว่าปัญหามันเกิดขึ้นคนนั้นอูย่างนั้นคนนี้อย่างนี้
อูไปอ่านแล้วสยองขวัญมาก ถูก ถ ก แต่ถามว่าติ่งพวกนั้นรู้จักพี่รู้จักไหมเปล่า
อืม
และติ่งทางนู้นก็ด่าเราเสียหายแต่พี่
ก็มี
พี่ไม่สนใจเพราะพี่ถือว่า คือมันเป็นเรื่องของสังคมหน้าคอม
อืมก็คีย์บอร์ดว่ากันไป
ไม่เกี่ยว เออว่ากันไปอย่ายุ่งกับเขา
พูดถึงลูกๆหน่อยลูกๆที่เป็นกองเชียร์แม่ปุ้ยชอบแม่ปุ้ยและลูกๆที่เป็นกองเชียร์ MUT
ก็อยากจะบอกนะคะดีใจมากยังยังเปิดดูคืองานมันก็เวลาประชุมมันจะมานั่งจับมือถือก็กระไร บางทีก่อนนอนเปิดดูกำลังใจเยอะแยะไปหมดเลยก็ฝากขอบคุณนะคะยังไงแม่ปุ้ยอยากจะให้สังคมนางงามเนี่ยให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเปลี่ยน mindset ค่ะอย่าไปด่าเวทีนู้นอย่าไปด่าเวทีนี้อย่าไปเปรียบเทียบอะไรกันเลยเพราะทุกเวทีเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ส่งเสริมแง่มุมดีๆของความเป็นผู้หญิงไทยหรือว่าประชากรไทยชาวโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้นอย่าบูลลี่กันเลย
อืม
ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นทุกอย่างมีการเติบโต
อืม
วัฏจักรของโลกนี้เนี่ย เรามีหน้าที่อย่างเดียวเนี่ยรักษาการเติบโตนั้นนะให้มันนานที่สุด
อืม
เพราะท้ายที่สุดทุกอย่างมันจะแตกสลายจงอย่าปิดกั้นสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่มาคนทำมีประสบการณ์เป็นเจ้าพ่ออยู่ในวงการอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะบ้งดีแน่นอนดูด้วยใจที่เปิดรับมุมมองใหม่ๆแล้วก็มาดูฉันด้วยนะยะเพราะฉันก็มีให้เธอดูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชีวิตมันก็มันน่ะกำไรคือของพวกคุณนั่นแหละ
อืม อ่ะถูกต้องเนาะ
คนเครียดคือคนลงทุนเนี่ยพวกที่เขาลงทุนเนี่ยเงินทั้งนั้น
อืมเวที พี่ปุ้ยมองเวทีนางงามประเทศไทยเรา เรามีเจ้าของเป็น Miss Universe ใหญ่ เรามีเจ้าของเป็น Miss Grand อู้บ้านเรามีเวทีใหญ่
เป็นกำไรของคนดู
เพราะเท่าที่ฟังดูวันนั้นพี่ณวัฒน์กับคุณแอนก็พูดว่านี่คือ hub ของ beauty ระดับ
ใช่ใช่ beauty pageant ทุก
top โลก ระดับโลก
ทุกทุกที่มุ่งมาเมืองไทยหมด
มันมีประโยชน์จริงเหรอพี่การที่ประเทศไทยจะเป็น hub หรือเป็นศูนย์กลางของนางงามระดับโลก
มีประโยชน์นะ สำหรับที่พี่ทำเองเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนที่พี่เคยทำเนี่ย มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ local to global จริงๆสมัยอแมนด้าไปเราโฆษณา ชุดไทย
อ่ะ
บรมพิมานที่อแมนด้าใส่เป็นผ้าที่สวยมากเขาเรียกว่าผ้าคำเคิบมาจากหมู่บ้านในแพร่หัวหน้าหมู่บ้านนะเขาเรียกอะไรพ่อหลวงเลยเนี่ยเขาเขียน
ค่ะ อืม อืม ผู้ใหญ่บ้าน
เขาเขียนจดหมายเขียนในที่ส่งมาขอบคุณเรานะที่ทำให้ เวลาเราใส่เราจะโฆษณา
อ่ะ ผ้าผืนนี้มาจาก
ชาวบ้านทอกันไม่ต่ำกว่าสามปีเพราะว่าผืนหนึ่งกว่าจะทอได้เป็นเดือนๆแล้วอย่างโอลิเวียโอลิเวียคันโพก็สั่ง
โอ้
โอ้คนดังของโลกสั่งเพราะสวยมาก
อืม อย่างนี้เป็นต้น
อ่ะอันนี้
อันนี้คือการขับเคลื่อน
อ่ะโอปอไม่ได้ถือแบรนด์เนมเลยถือกระเป๋าสานกระจูด
ค่ะ
เพื่อนต่างชาติสั่งกันเป็นระนาวเพราะว่ามันปักหน้าตัวเองได้ปักชื่อ
อ่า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 กระจูดพัทลุงอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ผ้าไทยใส่สนุกประเทศไทยเนี่ย
อืม
ชุดที่โอปอใส่ละชุดก็มีแต่คนวีดวาดกรีดกราดตัดยังไงซื้อที่ไหนผ้าอ่ะเอา ไอ จี ไปขึ้นเครดิตให้เลย
อืมซึ่งก็แปลว่าปุ้ยมองว่ายังไงการที่มีเวทีนางงามระดับ top ของโลกโดยมีคนไทยเป็นเจ้าของแล้วเราก็บูมเรื่อง
อืม
beauty pageant เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ช่วยมาก
ใช่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยมันเป็น อย่างน้อยมันก็เป็น the way ที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทยในแง่มุมอื่นๆมากขึ้น
อืม
อืม
พี่ปุ้ยจะทำอะไรต่อ
เอาพูดของนี้ก่อนนะ Miss Global
Global
International Final Preliminary วันที่เจ็ดมีนาคม Final วันที่เก้าที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานหลังจากนั้นพักหายใจเฮือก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 พฤษภา นางสาวไทย
อ่า
นางสาวไทยก็จะสวมสายสะพาย Miss Cosmo Thailand ทันที
Miss Thailand ก็จะไปประกวดกลางปีใครเป็นเจ้าภาพปีนี้
ใช่ เขาก็อยากมาจัดที่เมืองไทยนะแต่ปีนี้เมืองไทยมันอีเวนต์เยอะไปแต่บอกพักก่อนพักก่อนพอพอพอน่าจะไปเวียดนามเขาก็เตรียมเขาไว้ท้ายที่สุดแล้วนะพี่ปุ้ยว่ามันจะถึงยุคที่ว่าเวทีแต่ละเวทีจะต้องมี
พอพอ เออพอพอพอเออ อืม
hub ของตัวเอง
อืม
อย่างซูเปอร์อ่าซูปราเจ้าของคือคุณเกอร์ฮาร์ดก็สนิทกันเพราะเพราะแกก็ถือ MU โปแลนด์แต่ไม่รู้ปีนี้ยังถืออยู่อะไร
เอาซูป้าเป็นของโปแลนด์
ใช่ค่ะจัดเมืองไทยนี่ดีอย่างคนอยากมาเที่ยว
อ่า
อืมพอบอกเมืองไทยไปเลยให้ปุ้ยมามาเที่ยวเพราะอะไรป่ะมันมันง่ายอ่ะคุณไปอเมริกาดิฉันไปอยู่เดือนหนึ่งนะคะแล้วเงินเงินเงินเขานะกับเวลาเขามาอยู่เราเดือนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าเราลำบาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เขามาเนี่ยเขาโอ้โห
เขาเนี่ยโอ้โหเขาอูฟูเนาะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งแม่งช็อกเหรียญนิดๆแล้วคุณคุณไปบ้านเขาอ่ะ ฉันไปซื้อหมูปิ้งร้านไทยไหมเท่าไหร่คะเจ็ดเหรียญคุณก็ไปค่ะสามห้าคูณเจ็ด
อ่า อืม อืม
ต้องกินแบบเล็มๆเออกินแบบเล็มๆไม่เสียตาย
ไม้ละสองร้อยอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ระดับปุ้ยแล้ว
เราต้องประหยัดเจียมเนื้อเจียมตัวมุ่งมั่นทำอะไรที่เรามีอยู่ในมือให้มีความสุขคือคนเราอะถ้ามันมีการ plan ก็อยากจะบอกเด็กๆทุกคนนะคะชีวิตเนี่ยต้อง plan ไว้ค่ะ plan ไว้ว่าต้องหัดคิดอะไม่ใช่บางคนเนี่ยคิดแต่เข้าข้างตัวเองต้องเป็นของกูต้องอยู่กับกู
อืม
อันนี้อยากจะบอกทุกคน อันนี้เป็นแง่มุมชีวิตที่เราผ่านเนาะผมฉันก็จะห้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ ฉันก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราฝึกเตรียมพร้อมแล้วน้องบอยเวลาเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันจะมาแล้วมันก็นี่ไงมันก็คือสิ่งที่เราเตรียมไว้หมดคนเรานะถ้ามันคิดได้ในจุดจุดหนึ่งนะมันจะ happy นะเพราะว่าพี่ปุ้ยว่าการ
อืม
happy ความทุกข์หลบสายตากันไม่ได้น้องบอยไม่มีทาง
แล้ววันนี้ทำไมถึงยอมให้บอยสัมภาษณ์ทั้งๆที่สื่อก็น่าจะอยากเจอปุ้ยมากเลย
เออเยอะมากคือพี่ปุ้ยชอบด้วยว่าบอยเป็นคน บอยเป็นคนชัดเจนเป็นสื่อที่ชัดเจนถามตรงแล้วไม่เคย บิดเบือนข้อมูลแบบแบบถามอย่างลงอย่างเลยไม่มี
เดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างนั้นนะเอาไปบิด
เออถามอย่าง เอาไปดู
<laughs> บิดให้ตีกันนะ ถนัดเลยแล้วนักข่าวต้องการข่าวเราบิดให้ตีกันดีไหมคะ
รอเอาดีเลยตบกันไปเลยใช่ไหมเวอร์
อ่า ไม่คิดว่าจะเป็นภาพนี้คงจะต้องเศร้าที่ฟูมฟัก Miss Universe ในประเทศไทยจนโด่งดังอีกครั้งแล้ว หลุดมือ
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายเพราะเราก็รัก
อืม
แต่ความเสียดายมันต้องมีเหตุผลประกอบว่า มันเป็นธุรกิจ
อืม
เขาไม่ได้เปิด non-profit organization เอาเหตุผลเอาความรักชอบส่วนตัวไม่ได้
อืม
ในเมื่อกฎกติกาขององค์กรเป็นอย่างนี้ แหม มันก็เป็นธรรมชาติ
นี่คือสบายใจถ้าคิดแบบนี้ได้คือสบายใจคือจบ
โหคิดมาตั้งเป็นปีคิดมาตั้งแต่ว่าพอมันเหลือสองปีเราต้องคิดแล้วว่าเราจะไหวที่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าสองปีที่ได้แน่ได้แน่ได้ยังไงถ้าเกิดคนอื่นเขาก็อยากได้แล้วเขา
อืม อืม
offer ได้ดีดีลที่ดีกว่า
อืม
อย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่งหกปีก็ไม่ใช่น้อยนะที่เราอยู่ท่องอยู่ในยุทธจักรนี้แล้วก็ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอันนั้นต่างหากเป็นสิ่งที่นอนเมื่อไหร่แล้วมันขนลุกอ่ะกูทำได้ไงวะเออ
อืม
เปิดไปดูภาพตึงตึงตึงเงี้ยมันเฮ้ยทำได้ไงวะมีความสุขมีความทรงจำที่ดีมีก็ต้องขอบคุณแพลตฟอร์มของ
มีความสุข
M เอ็ม ยู
อืม
ที่ทำให้เรามีเพื่อนทั่วโลกเยอะไปหมด
ขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะคะที่วันนี้คุยหลายเรื่องกับเราแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ปุ้ยคุยวันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่จะไปต่อให้เห็นความยิ่งใหญ่ของไทยแลนด์
ได้ อืมเป็น Hub of the Pageantry Beauty Pageant
อ่าดีใจที่อย่างน้อยวงการนางงามก็มีคนที่รักเวทีนางงามจริงๆและขอให้
ใช่
Mister Global Miss Thailand นางสาวไทยและที่จะเป็นตัวแทนไปประกวด Miss Cosmo
คอสโม
สำเร็จและยิ่งใหญ่แบบที่พี่ปุ้ยเคยถือ MUT ตลอดหกปีแล้วมันยิ่งใหญ่แบบนั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะ
ขอบคุณน้องบอยนะ